วันนี้เราพาภรรยามาแคมปิ้งหาดลับที่ภูเก็ตแบบไม่มีใครรู้ที่นี่ทุกคน ทายที่ว่าที่นี่คือที่ไหน ชอบไหม
ฉันเจอ
แล้วดูน้ำใสดิ มีคนอดใจไม่ไหวลงไปเล่นน้ำแล้วหนึ่งทุกคน โอ้โห สวยงามมากบรรยากาศ
So good.
Number one, take two, one, two, three. Oh my god, so good. และนี่คืออาหารกับบรรยากาศสวยๆของเรา โอ้โห สวยงามมาก
O yüzden gitmedi zaten. Bir yer, birkaç yer baktık, çok gerek yok. Ha böyle yerler güzel.
เป็นการทานอาหารมื้อเย็นดูพระอาทิตย์ตกที่โคตรจะสวยงามเลย
ที่นี่สวยมาก
What are you doing?
ว่า นี่คือช่วงเวลาที่แบบบรรยากาศอากาศดีมากที่สุดเลยนะฮะทุกคน ผมชอบที่นี่มากเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยรู้จักที่ตรงนี้ใช่ไหม ลองถ่ายดูว่าที่นี่คือที่ไหน แล้วดูตอนนี้บรรยากาศแสงดวงอาทิตย์ตกทุกคนสวยมาก เร็วๆนี้นะฮะเราจะมีโปรเจกต์นะครับ เดินทาง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับทุกคนก็รอติดตามการเดินทางได้นะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะทุกคน What are you doing? อืม